What the fuck?
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
Are you sure about that?
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
<laughs> Yeah, boy.
Let's go. Let's go. Oh my God, I'm doing it!
Surprise, motherfucker.
พูดกี่ครั้งแล้ว อารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
お前はもう死んでいる。
何？
มาแม่ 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 เอาแม่แรง
ใส่รูปตามึงเหรอ
ใส่
นอกจากหลักกิโลก็มีแต่เสาไฟฟ้านี่แหละที่เดียวฮอลง
เกิดมากูมีแต่ฝนนี่แหละที่กูหลบอ่ะ
นอกจากช่างตัดผมกูก็บ่เคยก้มหัวให้ผู้ใดเลย
What the fuck?
พูดกี่ครั้งแล้ว อารมณ์ตอนเนี้ยใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น